สวัสดีครับ กิตติครับโอ้โหเนี่ย พอดีรถมีปัญหา พูดนิดหนึ่งครับวันก่อนนะรถมาเปลี่ยนหม้อน้ำแต่ไม่บอกดีกว่าร้านไหนนะฮะเพราะว่า ก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไรแล้วก็ไอ้สายยางไอ้สายท่อที่สายน้ำมันเกียร์ที่จะไปเลี้ยงกับ ตรงหม้อน้ำอ่ะ สองตัวเลยก็ใส่ไม่ดี แล้วก็ขี่มาหลายวันแล้วครับโอ้โหเนี่ยเหลือลิตรเดียวเลยนะมันเกียร์นะเมื่อกี้ถ่ายออกมานะ เนี่ยเลยมาที่ร้านนี้เลยครับร้านนี้เคยมาเลย แบงค์เซอร์วิสศูนย์เปลี่ยนถ่ายและซ่อมน้ำมันซ่อมบำรุงอะ ของแบงค์เซอร์วิสผมเลยมาพึ่งร้านนี้เลยนะมันอาจจะมืดนิดหนึ่งอันนี้เพื่อนๆไม่ว่านะ ที่ร้านก็มีนี่เลยครับมีตั้งแต่ ศูนย์ล้อตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ยช่วงล่างนะถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีฝั่งนี้ก็ตรวจสภาพรถด้วยทรอนะมาได้เลย จริงๆแล้วที่ถ่ายมืดเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เปิดมืดนะพอดีเคยมาใช้บริการที่นี่ ก็ซ่อมดี ผมเลย อดถ่ายไม่ได้ เจอร้านดีก็อยากฝากเพื่อนๆเลยอยู่เนี่ยนี่อยู่ภาชีเลยวิ่งจากภาชีไปหินกองฮะมองซ้ายมือ อยู่ใกล้ๆกับปั๊มพีทีอะ ตรงข้ามเยื้องๆนิดหนึ่ง เลยหน้าโรงพยาบาลภาชีมาไม่กี่กิโลฮะแล้วมองซ้ายมือร้านใหญ่ นี่เบอร์โทรศัพท์ครับ เบอร์โทรศัพท์เพื่อนๆสนใจมีอะไรก็โทรตามเบอร์นี้เลยนะ 0988409679 มาแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะ และ ลิฟต์ยกรถเนี่ยก็มีถึง8ตัวนะแสดงว่าร้านใหญ่ได้มาตรฐานไม่งั้นจะ ตรวจสภาพรถได้ด้วยก็ถือว่าเป็นร้านที่มีมาตรฐานอยู่แล้ว ร้านนี้เลยฮะแบงค์เซอร์วิสเห็นใกล้ๆเนี่ยโอเคครับจบคลิปแล้วกัน ดู นิดหน่อยก็แล้วกันอ่ะนี่ตามนี้เลย ได้ พอดีกิติมีปัญหานี่ฮะดูใต้ท้องรถเลยนะนี่วิ่งมาจากพัทยา มาเจอนี่ฮะน้ำมันหยดน้ำมันย้อยอะไรก็ไม่รู้เสียงดังแสดมาร้านประจำเลยร้านนี้ไว้ใจ อยู่ในอำเภอภาชี ก็มาถึงก็ดูออกเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดแผงไอ้แผงนี้ออกก่อนใช่ไหม
ครับผม
นี่นะทีมงานช่างของร้านอะไรชื่อร้านอะไรเนี่ย
แบงค์เซอร์วิสครับ
นะ
แบงค์เซอร์วิสครับ
แบงค์เซอร์วิสใหญ่มาให้เขาดูเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูดิน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรน้ำมัน power เขาบอกงั้นรั่ว มันรั่วได้ไงผมก็บอกไม่ได้นะ ก็เคยมาซ่อมกับแกหลายครั้งแล้วไงก็ไว้ใจเลยวิ่งมาที่นี่ วิ่งมา ใกล้ๆหินกองนะร้านไปทางหินกองนะสายหินกองถนนเส้น4 เลนอย่างนี้มาดีเลย วิ่งมืด ตัวไหนตกลงแผงตัวไหน ที่มันดังอ่ะตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับผมมันหลุด
นี่ใช่ไหมที่มันดังมันหลุดใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือช่วงของอะไรพัดลมตัวแอร์เหรอ
ท่อพัดลม
มันหลุดหรือว่าอะไรหรือก็ใส่ไม่ดี
น่าจะหลุดนะ
นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะวันก่อนมาเปลี่ยนหม้อน้ำฮะแต่ไม่ต้องบอกว่าเปลี่ยนร้านไหน
หม้อน้ำเนี่ย
ดูสาย power ด้วยพวงมาลัยแตกตรงไหนวะ
เดี๋ยวดูเนี่ยมันมืดมืดมืดนิดนึงอ่ะ
อ่ะแต่เนี้ย
ใช่ใช่สายเส้นนี้เหรออ๋อ
อะไร
อันนี้หลุดอันนี้หลุด
มันไขเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วไขไม่ดีเด็ก
อัน
แล้วเราต้องคลายแล้วก็พันเทปพันเกลียวพันใหม่ตัวเนี้ยนะ
ใช่ปะ อ๋อนี่ฮะหัวหน้าจัง
ไขไม่แน่น
อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ตัวนี้ก็ใส่
เปลี่ยนหม้อน้ำที่อย่างเงี้ยต้องบอกตรงไหน
ทำไมมันเป็นรอยอย่างนั้น
ไม่รู้เขาเปลี่ยนมาไม่ดีมั้ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาดูดิ
ตรงไหนอ๋อหม้อน้ำมันไปเบียดโดนอะไรป่ะ มันเป็นตอนใส่หรือเป็นตอนที่เขาประกอบ
ทำยังไงดีอ่ะจัง
มันไม่รั่วไม่เป็นอะไร
ยังไม่รู้ฮะ
เขาใส่ถูกไหมเขาใส่ถูกไหม
ดิ เขาใส่ถูกแต่ตอนนี้มันเป็นรอยบูบี้อะไรบางทีประกอบไม่ เนียน
ประกอบไม่เนียน โอ้เอาอีกแล้วกู
ต้องงานเนียนหน่อยอันนี้มันหลุดเกิดจาก มันเข้ายัง
ไอ
เข้าล็อกละ
ตัวไหน
เนี่ยทำไมมันไม่เข้าหรอก เนี่ย
อ๋อนี่
เข้าประกอบพอดี
คือ โอ้โหนี่อ่ะนิดเดียวเองอ่ะช่างวันก่อนก็ทิ้งนะไปศูนย์บริการที่ฉะเชิงเทราอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็รั่ว ไหน
รถกระตุกกระชากอ่ะโอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ยมันรั่วตรงท่อมันเป็นหม้อน้ำเทียมที่เขาเอามาใส่ให้ใจป่ะพวกท่อพวกเนี้ย มันจะซึม เนี่ย
อ๋อ แล้วทีนี้จะทำยังไง
มันว่า น้ำมันเกียร์เราเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแห้งหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูน้ำมันเกียร์สาด แดงมันรั่วแรง
เขาเอาเป็นว่าเปลี่ยนไปเลย
ไม่เดี๋ยวต้องถอดดูมันเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนมาทั้งยกหม้อน้ำคลายน็อตดูก่อน
ว่าน้ำมันแห้งไหม
ว่า ลองดูที่ว่ามันไขแน่นไหม ต้องเอาเทปพันเกลียวพัน
เดี๋ยวก็เปลี่ยนน้ำมันไปเลย ใส่น้ำมันเลยนะเปลี่ยนไปเลย รถมันจะพังให้เพราะอย่างนี้แหละ เนี่ย ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ เพื่อนๆ ฝืนกลับมาหลายวันน่ะเหตุการณ์แบบนี้นะ เราก็ อะไรจะเวรกรรมขนาดนี้
ถ้าไม่ไปเปลี่ยนหม้อน้ำในเครื่องแห้งกิ๊บ
นะ
ไปเปลี่ยนหม้อน้ำบางทีช่างหม้อน้ำเขาใส่ ความแน่นความอะไรเขาไม่ได้ตรวจไม่ได้เทสไม่ได้เทส พวกนี้ต้องขัดแน่นๆทีทำแล้วปล่อยเลย มันซึม มันซึมแล้วมันก็รั่วเกียร์เราพังได้
โอ้โห นี่ถ้าคุณไม่ดูให้ผมเนี่ยผมก็ต้องขับรถอยู่อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ อีกประมาณ200 โลอ่ะ
น้ำมันเกียร์แห้งแล้วเนี่ย เกียร์ลูกพี่จะพังเอา เกียร์ลูกเป็นแสน
ตายเลยอ่ะโอ้
เกียร์ลูกเป็นแสน มันต้องขันให้แน่นปึ๊กเลยแล้วก็สตาร์ทเครื่อง test อีกที
เนี่ยอันนี้ไหลตรงนี้
ครับ ไม่โจ๊กหรอกมันมีหน่อยเดียวปล่อยเลยเอาไอ้นั่นมาขาดมันลองแป๊บเดียวก็หมด